ห้องน้ำจะเก่าขนาดไหนก็ใส่ได้ครับสำหรับสายชำระแบบฉีดท่านผู้ชมไปดูกันโอ้โหห้องน้ำบ้านผมเปลี่ยนเป็นสายแบบสปริงแบบนี้แล้วนะเพิ่มความสะดวกในการใช้งานนะครับผมท่านผู้ชมดูสิครับอ่ะโอเคใช้งานได้ง่ายเพราะเป็นแบบสปริงแล้วก็ไม่ต้องไปเรี่ยราดเหมือนกับสายนะครับผมอ่ะเพิ่มไฟกันหน่อยเพราะว่าไฟไม่ค่อยมีท่านผู้ชมครับตัวนี้เป็นแบบสปริงที่ไม่ย้อยไม่ห้อยย้อยนะครับผมเพราะว่าใช้งานได้ง่ายครับผมเป็นหัวสแตนเลสด้วยนะครับหัวสแตนเลสที่แข็งแรงนะครับสแตนเลส304นะครับไม่เป็นสนิมท่านผู้ชมดีมากเลยนะถ้าเป็นแบบสายเนี่ยท่านผู้ชมดูผมอะ เรี่ยราดห้อยไปข้างล่างเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นตะกันครับเป็น พวกแบบตะไคร่อะไรประมาณที่ว่ามันเขาเป็นแช่น้ำเนาะถ้าแบบสปริงแบบนี้ก็คือเขาก็จะเป็นสายสปริงแบบนี้เลยนะครับผมเยี่ยมยอดมากถ้าในเซ็ตก็จะมีซื้อตั้งแต่ตัวหัวเซ็ตที่เป็นเฉพาะสายซื้อเฉพาะหัวซื้อเฉพาะทั้งเซ็ตก็มีเหมือนกันท่านผู้ชมกดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับราคาไม่แพงควรจะเปลี่ยนกันได้ท่านผู้ชมห้องน้ำเก่าห้องน้ำใหม่ก็เปลี่ยนมาใช้แบบสปริงแบบนี้สายชำระแบบสปริงแบบนี้เยี่ยมมากเลยครับราคาไม่แพงกดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับเป็นแบบหัว4หุ่นมาตรฐานนะครับ4หุ่นมาตรฐานโอเคมากเลยครับเยี่ยมเลยครับ